ครับผมกสิประมาณนี้ครับผมเอฟเฟกต์นะครับชุดนี้แล้วก็เล่นกับ อ่าพิณโปร่งไฟฟ้านะครับผมอ่าที่คนอ่าสงสัยนะครับว่าเสียงมันจะเปลี่ยนแบบใด ก็คืออย่างที่ได้ยินไปครับอันนี้คือเล่นแบบสดๆนะครับเสียงสดๆโทรศัพท์อ่ากับไม้ติดปกเสื้อนะครับผมอันนี้ที่ร้อง เมื่อกี้นี่มีอ่า delay กับ reverb นะครับบัดนี้ที่ร้องใส่ไอ้ phaser เบิ้งครับมันที่เป็นแบบใดนะครับลองใส่ phaser เบิ้งนะครับเนาะ ว่าสิเป็นแบบใดนะครับ อ่า ก็สิประมาณนี้ครับผมอ่าเอฟเฟกต์ลองให้เบิ่งทั้งสามตัวเลยครับใส่กับพิณโปร่งไฟฟ้านะครับก็สรุปใส่ได้คือกันครับอ่า ผมก็มีหน้าที่รีวิวนะครับที่เหลือก็อ่าลองไปตัดสินใจเบิ่งนะครับว่าอ่า ที่ใส่แบบใดให้มันเหมาะกับเจ้าของเล่นนะครับผมก็สรุปว่าใส่กับโปร่งไฟฟ้าก็ได้คือกันครับผมก็มาฝากแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ